ก็แค่ตามความหมายของใครใคร ใจเธอเป็นของจริง สวยยิ่งกว่าสิ่งที่เคลือบไว้ เป็นหมอต้องบวก <laughs> กูบวกเป็นอย่างเดียวเลยอะเข้าได้ปะ ความรู้สึกสมองบวกใช่ปะ สมองบวกความรู้สึกบวกเย้ ไม่มีสมองอีกเหี้ยงง ไม่ใช่แบบพอไม่คิดแล้วมันก็ทรมานไง อืมฉันจะบอกว่า เอาเนี่ยให้น้องหน่อยดิแอลกอฮอล์ให้เด็กอนุบาล <laughs> เออให้น้องมันถูมือหน่อยดิ จะได้ฝึกไว้เป็นหมอแล้วจะได้ลดภาระของหมอลงไงถ้าฉันหมอก็ไม่อยากมานั่งรักษามันนะ ก็มีห้าสิบบาทใช่ป่ะถ้าค่าเข้าพยาบาลถ้าเกิดว่าแต่ฉันเวลาฉันรักษาโรงพยาบาลทหารเรือฉันเสียราคาปกติอืมจ่ายปกติแต่ราคามันก็จะร้อยสองร้อยคือตามตัวยารักษาของโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ไม่เดือดร้อนนะฉันฉันมีทะเบียนราษฎร์อยู่ในนี้นะ <laughs> นี่ฉันเหลือสองตัว ฉันเหลือสองตัวที่ช่วยรับผิดชอบผู้บริโภคด้วย <laughs> ช่วยรับผิดชอบด้วย ไม่หมดนะจ๊ะ เสี่ยงเลย <laughs> ไม่ไม่หมดมันอ่ะ เออต้องลองมีคนฝากฝากบอกว่าต้องลองสบายดูถ้าไม่สบายก็ มันจะลงต่ำง่ายนะเหมือนว่าอยากสบายอยากสบายเก็บเงินอยากสบายอยากสบายแต่เสือกไปซื้อของมันห้างอะไรเงี้ยมันก็แลดูมันจะสบายไม่นานอะไรเงี้ยเออถ้าบ้านเราสบายมันน่าจะลงต่ำก็ต่ำได้ ไม่มากหรอกมั้งถ้าไม่ถ้าไม่สุรุ่ยสุร่ายก็ต้องปฏิบัติอยู่ตลอดนะนี่มะ มันก็ไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่คนอะความสามารถของคนด้วยแหละ อืม แบบที่สวยเลิศเลอก็แค่ตามความหมายของใครใครใจเธอเป็นของจริงสวยยิ่งกว่าสิ่งที่เคลือบไว้ ตายต่อ เหนื่อยตรงนี้ เหนื่อยตรงที่เรา <laughs> อ่ะไม่ยากนะ ติวเตอร์แสนส่วนอีกแล้ว มันไม่ยากตรงที่แต่งหน้าใช่ป่ะกลัวเครื่องสำอางไงมันจะแบบ กูไม่อยากคิดเลย <laughs> สะอาดนั่นแหละ อย่าทำให้น้องทรมานเลย ก็ใช่สิ มันจะไปทรมานคนอื่นต่อ <laughs>